คนไม่ละหมาดอาจารย์เชิญ
ครับ
คนไม่ละหมาดเชิญเราไปกินบุญ เราจะไปหรือไม่ไปดี
ไม่ละหมาดเลยใช่ไหมครับ
เขาไม่ละหมาดเลยแล้วก็มาเชิญเราไปกินบุญชอบทำบุญแต่ไม่ละหมาด
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะลานบีนะผมแนะนำกับพี่น้องนะครับว่า
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องไปตอบรับถึงแม้ว่าการอิญาบะตุดดะวะห์การตอบรับการดุอา การเชื้อเชิญของพี่น้องมุสลิมเนี่ยเป็นศักดิ์และสิทธิ์ที่พึงมีพึงได้ระหว่างกันแต่ถ้าเราเห็นว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลซึ่งที่กระด้างกระเดื่องกับอัลลอฮ์เนรคุณกับอัลลอฮ์เราไม่สมควรที่จะไป แค่ว่าร่วมไม้ร่วมมือหรือรู้เห็นเป็นใจอะไรกับเขาทั้งสิ้นเราต้องใช้มาตรการทางสังคมเนี่ยลงโทษให้เขาได้สำนึก ได้ทบทวนตัวเองเนี่ยดูสิไม่มีใครเอากับมันเลยมันเป็นเพราะมันไม่ไปสู่เราเป็นเพราะมันไม่ไปละหมาดเนี่ย เราต้องทำแบบนี้ให้เขารู้สึกตัวไม่ใช่เขายิ่งเชิญเรายิ่งไปยิ่งไปสู่ฮกให้เขาใหญ่แล้วโอ้โหท่านนี่ใจบุญท่านนี่ใจดีท่านจะทำบุญเก่งทำบุญเก่งแต่เขาเนรคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านจะไปนั่งกินของเขาหรอครับนะไม่สมควรเลยท่านสมควรที่จะ เอาอะไรเอาความดีตรงนี้นะครับเป็นแรงจูงใจให้เขานึกเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่าหรือถ้าจะไปก็ไปนะซีฮะเขาแล้วพี่น้องลองไปนะซีฮะสิบางถ้าจะทำบุญแล้วก็บางต้องละหมาดด้วยนะเขาก็ไม่เชิญบางต่อไปนี้
ใช่ฮะ
ฉะนั้นบางต้อง มีจุดยืนสักนิดนึงนะว่าที่อย่างอื่นเรายังโกรธยังเคืองกันได้ตั้งนานแล้วแต่นี่
ครับ
คนไม่เคารพอัลลอฮ์คน ไม่บูชาไม่สักการะต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยแล้วเราจะให้ความสำคัญกับเขาทำไมล่ะครับในเมื่อกับอัลลอฮ์เขายังไม่ให้ความสำคัญเลยแล้วเขาจะมาเห็นค่าเห็นหัวเราเหรอนะครับฉะนั้นไม่ต้องไปขอดุอาอะไรให้เขาขอดุอาเพียงอย่างเดียวคือให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษในสิ่งที่เป็นความผิดที่ผ่านมาในเวลาเดียวกันให้พระองค์ทรงเปลี่ยนใจให้เขาให้ฮิดายะห์เขาแบบนี้จะดีกว่านะครับไม่ใช่ไปเขาขอยาซีนต้นหนึ่งอาจัดยาซีนให้เขาขออะไรให้เอาให้หมดเลยแล้วก็มาชมเขาอาหารอร่อยแต่คนแบบนี้คนเนี่ยคนที่เนรคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเรียก
อืม
กุฟรุนนะครับคนที่ไม่ละหมาดเลยเนี่ยทัศนะของวิชาการส่วนใหญ่นี่ถ้าไม่ละหมาด โดยไม่รับผิดชอบละหมาดเลยเนี่ยละหมาดฟัรดูซุนนะห์วันศุกร์ไม่เอาสักอย่างนี่อันนี้กุฟรุนมุตะกุฟรุริดดะกูฟรถึงขั้นตกศาสนาเลยแต่ถ้าละหมาดบ้างไม่ละหมาดบ้างขี้เกียจละหมาดไม่อยากละหมาดอะไรแบบเนี้ยนะบ่ายเบี่ยงหลีกเลี่ยงคนพวกนี้กุฟรุนเนียมะเนรคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเบาๆนี่ก็เป็นกุฟรุนเนียมะนะครับงั้นพี่น้องอย่าไปสมรู้ร่วมคิดอย่าไปรู้เห็นเป็นใจไปเอาห่อหมกเห็นดีเห็นชอบกับเขาพี่น้องต้องใช้มาตรการทางสังคมเนี่ยดัดนิสัยเขาไปเชิญบ้านใครก็ไม่มาไปเชิญบ้านไหนก็ไม่มาเฮ้ยทำไมคนมันไม่เอากับเราเลยว่าโอ้เราไม่ละหมาดนี่ไงต่อไปนี้เราจะได้ไปละหมาดเราจะได้ไปวันศุกร์คนก็จะได้คบค้าหาไปมาหาสู่กับเราคบค้าสมาคมกับเราพี่น้องต้องใช้ซีอาซาแบบนี้เป็นซีอาซาชริยะแบบนี้เป็นมาตรการในการ อยู่ในสังคมด้วยไม่ใช่อห่อหมกกับเขาหมดเลยคนดีคนไม่ดีพวกเดียวกับเราหมดเลยไม่ได้นะครับเรื่องวาละเรื่องบาเราะยังต้องมีอยู่พี่น้องจะคบหาไปมาหาสู่เนี่ยต้องเป็นคนดีเป็นคนมีอีมานเป็นคนมีศรัทธาเขาจะได้เป็นเพื่อนพ้องที่ดีนะครับเป็นแนวร่วมที่ดีของพี่น้องในเวลาเดียวกันคนไม่ดีพี่น้องก็จะต้องไม่ยอมรับในความไม่ดีตรงนั้นของเขาจะต้องนะซีฮะเขาต้องตักเตือนเขาต้องโกรธเขาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ คนที่ ไม่ละหมาดไม่สะอาดอะไรเลยนี่เราเอาห่อหมกรู้เห็นเป็นใจ กับเขาอย่างดีเลยแต่พอคนไหนเคร่งหน่อยเราเบื่อเราไม่อยากยุ่งไอ้พวกนี้พวกเคร่ง
อืม ครับ
ถ้าอย่างนี้นี่แสดงว่าเราต้องพิจารณาตัวเราเองแล้วนะครับ